จัดมาต่อได้เลย ขอบพระคุณมากฮะ ข้างบนยังอยู่กันครบนะ รีบนะ ได้เลยครับ จำมือได้นะ เฮ้ย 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 มองกล้องนะ มองกล้อง โอเค ขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้โหอย่าสั่นสิพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตายขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงหมดแรงอะสิ หมดแรงเลยไม่เต้นเลย ใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย ขอบพระคุณฮะอ่าสนุกต่อเลยจ้ะ พี่เย็บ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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิพี่เย็บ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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะดีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระพรนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือเฮียบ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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิเฮียบเฮียบมันกว่าคุณแม่อีกเนี่ยเข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิ ก็หน้าลุ้นหุ่นกระเจงแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแม่พูดมาพระบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันก็ก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาปากตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้จองไข่แดงเฮียบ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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิเฮียบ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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ทั้งบ้านหนูนะ หมดตัวเลยนะ ขอบคุณครับ วะ ดีดีดีแล้วค่อยๆหยิบอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะ บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่แถวปทุม อะไรนะ ติดกับตราดเลยครับปทุมติดกับตราดเลยเอ้ยที่ไหนครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามีบ้านแถวตราดด้วย มาต่อเลยฮะ พันเป็นงูเลยอ่ะเอาไง กล้องไหนกล้องไหน โอ้โห ว่าแมงปอบ้านนี้ตัวใหญ่จัง โดนเหรออ๋อ อะไรนะ ตีด้วยตีล่วงเลยแม่ถ้าทางจะแพงเอาเรื่อง นะ อ่าไม่อยากรับงานฟรีนะ จะแพงตกมาแพง อะไรนะ พรุ่งนี้มาอีกได้ไหมมาได้ แม่ยังไม่อิ่มเลยเชิญทานข้าวก่อนได้แม่ นะฮะมาต่อเลยจ้ะ ขอบคุณนะครับปากหวานเลยนะ โอ้ยหน้าคุ้นๆ ข้างนี้เต้นหน่อยแล้วจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย และจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวีแววรักเปิดเผยอนาตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเธอซึมเมื่อยังเคยที่โถยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบ กฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมไม่ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ อาจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวีแววรักเปิดเผยอันหน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำดีลูกเธอซึ่งเมื่อยังเคยโหยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมไม่ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ